รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
มองโลกมองเรา มองโลกมองเรา สิ่งต่างๆรอบตัวทั้งในประเทศและนอกประเทศเศรษฐกิจเกษตรเทคโนโลยีกีฬาสุขภาพท่องเที่ยวก็ที่นี่ที่เดียวมองโลกมองเรา
สนับสนุนโดย Magnolia Quality Development
สวัสดีครับคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการมองโลกมองเราครับพบกับผมอีวันพจน์ธนาเพิ่มสุขและทีมงานได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 5:30 ถึง 6 โมงเช้าทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 นี้เลยนะครับคุณผู้ชมเข้ามาทักทายกันได้นะฮะแล้วก็เข้ามาพูดคุยกันผ่านช่องทางของ Facebook Live มองโลกมองเรานะครับพิมพ์เข้ามาเลยนะฮะสำหรับในช่วงนี้เริ่มต้นเดือนใหม่แล้วเผลอแป๊บเดียวเท่านั้นนี่เข้าสู่ช่วงกลางปี 2563 แล้วนะครับเราบอกว่าเป็นปีที่ค่อนข้างจะสุดโหดมากๆไม่ว่าจะเป็นในมุมของเศรษฐกิจรวมไปถึงเรื่องของสุขภาพด้วยคุณผู้ชมอย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับเราต้องมีการปรับตัวกันหลายด้านด้วยกันเช่นเดียวกับบ้านเขาวังที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับตุลดวงคำปิ่นใจนั้นก็จะพาคุณผู้ชมไปดูการปรับตัวของชาวบ้านที่นี่ผมว่าน่าสนใจมากครับโดยเฉพาะการรักษาในเรื่องของสิ่งแวดล้อมครับเขาเอาวัสดุทางธรรมชาติเอามาใช้ทดแทนเรื่องของโฟมนะครับแล้วก็เป็นภาชนะที่ได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆด้วยติดตามได้ในช่วงนี้ครับ
กาบหมากและใบไม้อีกหลากหลายชนิดที่ชาวบ้านบ้านเขาวังอำเภอร่อนพิบูลจังหวัดนครศรีธรรมราช ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ต่างช่วยกันเข้าไปเก็บมาจากในป่าหลังหมู่บ้าน เพื่อนำมาแปรรูปเป็นภาชนะเช่นถ้วยจาน เพื่อใช้ทดแทนในการใช้โฟม และเป็นการนำร่องหมู่บ้านตัวอย่างหมู่บ้านปลอดขยะครับนายทวีผลบุญผล ผู้ใหญ่บ้านเล่าให้ฟังว่า บ้านเขาวังเป็นหมู่บ้านที่อยู่ติดเขาก็จะมีต้นไม้ใบไม้เยอะ หมู่บ้านจึงได้ทำหนังสือขอเครื่องกดจานจากใบไม้ ผ่านทางมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ในโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช ซึ่งนำร่องเป็นหมู่บ้านปลอดขยะ โดยที่ผ่านมาเวลามีงานบุญในหมู่บ้าน ชาวบ้านก็จะออกมาช่วยกันผลิต และนำเอาถ้วยจานที่ทำนำไปใช้ในงานในหมู่บ้าน
จากวัสดุธรรมชาติ ซึ่งในพื้นที่ของเรามันมีพวกวัสดุที่สามารถที่เอามาใช้แทนพวกโฟมพวกนี้มีเยอะ เป็นพวกใบไม้ พวกกาบหมาก พวกกาบไม้ไผ่ใบตะกูยักษ์ พวกนี้เยอะ เลยเป็นแนวคิดของชุมชนเพื่อจะได้เป็น ที่เริ่มต้นจากชุมชนในการ เลิกใช้โฟม เลิก รณรงค์ให้ ใช้วัสดุทางธรรมชาติได้เยอะขึ้นครับผม
สำหรับวิธีทำชาวบ้านทุกคนก็จะแบ่งหน้าที่กันครับ โดยหลังจากเข้าไปเก็บใบไม้มาจากป่าแล้ว ก็จะนำมาตากและนำมาล้างให้สะอาด ก่อนที่จะนำไปตากลมให้แห้งอีกครั้ง ก่อนจะนำมากดเป็นถ้วยจาน จากนั้นก็นำไปให้กลุ่มแม่บ้านตัดแต่งขอบ โดยวัสดุทุกชิ้นที่ทำขึ้นมาจะไม่มีจำหน่ายนะครับ โดยจะนำไปใช้ใส่กับข้าวในงานบุญต่างๆในหมู่บ้าน ที่ผ่านมาในหมู่บ้านจะมีการจัดการขยะในครัวเรือนอยู่แล้ว จะเห็นได้ว่าตามข้างถนนจะไม่มีถังขยะให้เราเห็นเลย ก็เลยจะให้เน้นไปถึงการลดใช้โฟม และถุงพลาสติกให้หมดไปในหมู่บ้าน
ผลตอบรับ มันมีผลตอบรับในชุมชนดีอ่ะ เพราะว่าถ้าเรา ช่วยกัน ในการลดขยะต้องเริ่มจากชุมชน ถามความคิดของทุกคนอ่ะเขาก็โอเคนะเขา happy เพราะพวกเราก็ตั้งใจที่ จะช่วยลดขยะเพราะว่าที่เนี้ยที่หมู่ 12 บ้านเขาวังอ่ะพวกเราไม่มีถังขยะ ตามข้างถนนเราไม่มีเราจะใช้การบริหารจัดการขยะในครัวเรือน แล้วก็ได้เครื่องนี้มาถือว่าเป็นโอเคเป็นเรื่องดี
ดวงคำปิ่นใจ รายงาน
ขอบคุณมากครับ คุณผู้ชมจะเห็นว่านี่เป็นภาพแห่งความประทับใจของคนในชุมชนบ้านเขาวังที่จังหวัดนครศรีธรรมราช คนในชุมชนนั้นก็มีความสุขนะครับ ในขณะเดียวกันก็เป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมไปในตัวด้วย น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เอาละครับสำหรับช่วงนี้เดี๋ยวพาไปที่ประเทศญี่ปุ่นครับผู้ชมครับช่วงฤดูใบไม้ผลิถือว่าเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากๆสำหรับชาวญี่ปุ่นครับรวมไปถึงนักท่องเที่ยวก็ชื่นชอบในการเดินทางไปที่ประเทศญี่ปุ่นในช่วงเวลาแบบนี้ ไม่นับปีนี้นะครับปีนี้อาจจะติดปัญหาเรื่องของโควิด แต่ว่าถ้าโดยทั่วไปแล้วจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะมากๆ อากาศก็ดีและที่สำคัญนะครับมีดอกไม้ดอกซากุระบานสะพรั่งสวยงามจริงๆ เดี๋ยวพาผู้ชมนั้นไปดูภาพบรรยากาศกันครับ
สวัสดีครับ วันนี้เป็นเรื่องราวของประเทศญี่ปุ่นครับ ใครก็ตามนะครับที่มีโอกาสตีตั๋วมาเที่ยวประเทศญี่ปุ่นในช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนพฤษภาคม คงจะสังเกตเห็นประเพณีเก่าแก่ของญี่ปุ่นนั่นคือประเพณีการชมดอกไม้ที่คนญี่ปุ่นเรียกกันว่าฮานามิ โดยไม่เฉพาะเจาะจงครับกับการชมดอกไม้อย่างใดอย่างหนึ่ง แต่เรามักเห็นชาวญี่ปุ่นครับออกมาพบปะสังสรรค์และก็ชมความงามของดอกซากุระเป็นส่วนมาก นั่นก็เพราะว่าดอกไม้สีชมพูที่สวยงามนี้นะครับจะบานเพียงปีละครั้ง และก็โชว์ความสวยงามให้เราได้เห็นเพียงแค่1สัปดาห์เท่านั้น ก็เลยทำให้พูดถึงเทศกาลฮานามิเป็นเทศกาลชมดอกซากุระไปโดยปริยายครับ ช่วงฤดูใบไม้ผลินะครับก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ญี่ปุ่นครับมีความคึกคักจากผู้คนในแต่ละภูมิภาคนะครับมาชื่นชมความงดงามของดอกซากุระครับมารับประทานอาหารแล้วก็สังสรรค์กันใต้ต้นซากุระหรือว่าที่คนญี่ปุ่นเรียกกันว่าฮานามิโดยพวกเขานะครับจะจับจองพื้นที่อย่างพอดีครับนั่นคือมีการแบ่งปันให้กับคนอื่นได้ชื่นชมความงามของดอกซากุระด้วย และในช่วงเวลาของการสังสรรค์ครับก็จะไม่มีการจับต้นไม้หรือแม้กระทั่งดอกซากุระเพื่อสร้างความเสียหายรวมถึงไม่ส่งเสียงรบกวนคนอื่นด้วย และทั้งหมดนี้แหละครับเป็นอีกหนึ่งเสน่ห์นะครับที่เราสามารถชื่นชมความงามของซากุระได้ตลอดต่อเนื่องครับ
เชื่อว่าคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปเมื่อสักครู่นี้ก็คงจะชื่นชอบแล้วก็คงอยากจะไปสัมผัสบรรยากาศนะครับแต่ไม่เป็นไรฮะปีหน้าเดี๋ยวว่ากันใหม่เพราะปีนี้ก็อาจจะติดปัญหาเรื่องของการแพร่ระบาดโควิด -19 เอาละครับสำหรับช่วงนี้เราพักกันสักครู่ช่วงหน้าครับเดี๋ยวพาผู้ชมนั้นไปดูการปรับตัวของร้านอาหารร้านหนึ่งผมว่าน่าสนใจมากครับแรกเริ่มเดิมทีจริงๆเขาเปิดร้านแบบมีที่นั่งในร้านเนี่ยนะฮะแล้วก็ร้านขายดีมากแต่พอเจอปัญหาเรื่องของโควิดสิครับตอนนี้ก็เลยต้องมีการปรับเรื่องของรูปแบบการทำธุรกิจไปเน้นการส่งไปถึงที่บ้านหรือว่า Delivery นอกเหนือจากนี้เขายังมีวิธีคิดในการปรับราคาขายแต่ยังคงเอาไว้ในเรื่องของวัตถุดิบคุณภาพอย่างดีเยี่ยมเลยนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ
สุขภาพท่องเที่ยวก็ที่นี่ที่เดียวมองโลกมองเรา ก็ที่นี่ที่เดียวมองโลกมองเรา
สนับสนุนโดยบริษัทผักด็อกเตอร์ 1993 จำกัด Isuzu Mu X รุ่นใหม่ The New Onyx
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของมองโลกมองเราครับคุณผู้ชมครับในช่วงที่มีการแพร่ระบาดโควิด -19 สิ่งที่เกิดขึ้นคือหลาย ๆ ธุรกิจได้รับผลกระทบรวมไปถึงธุรกิจร้านอาหารด้วยนะครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูเคสตัวอย่างที่น่าสนใจมาก ๆ ครับร้านนี้เขามีความตั้งใจอย่างมากแล้วก็สู้ชีวิตด้วยนะครับปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำธุรกิจจากเดิมก็เป็นร้านที่แบบให้นั่งเนี่ยนะฮะแต่พอมีการแพร่ระบาดของโควิด -19 ก็เลยต้องไปเน้นเรื่องของการส่งหรือว่า Delivery มากขึ้นในขณะเดียวกันครับเขาได้มีการปรับเปลี่ยนเรื่องของราคาด้วยครับราคาถูกลงแต่วัตถุดิบยังคงคุณภาพเหมือนเดิมเขาทำอย่างไรเดี๋ยวช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปติดตามพร้อมกันครับ
เชฟปาร์ค ภัทรวิทย์จันไทย เจ้าของร้านชิมราเมนในซอยสุขุมวิท 33 หันมาเปิดแบรนด์ข้าวผัด Delivery Fry Dining เมื่อ 4-5 เดือนที่แล้ว ก่อนจะเกิดวิกฤตโควิด -19 เพียงเล็กน้อย แนวคิดในตอนนั้นเพราะเล็งเห็นว่าธุรกิจอาหารแบบ Delivery น่าจะเติบโตได้ดี ประกอบกับร้านราเมนที่ทำอยู่ มักไม่มีลูกค้าช่วงบ่าย จึงใช้ครัวราเมนมาทำข้าวผัดขาย เพื่อสร้างรายได้เสริม และกลายเป็นการกระจายความเสี่ยงที่ดีมาก เมื่อเกิดวิกฤตโควิด -19 เพราะแม้ยอดขายราเมนจะลดลงมาก แต่ยอดขายข้าวผัด Delivery กลับเพิ่มขึ้น ทำให้ร้านประคองตัวอยู่ได้ และไม่ต้องเลิกจ้างพนักงานที่มีอยู่ ไม่ใช่แค่แนวคิดกระจายความเสี่ยงในการทำธุรกิจเท่านั้นที่ทำให้ร้านอยู่รอด แต่ข้าวผัดของเชฟปาร์คไม่เหมือนข้าวผัดร้านอื่น เพราะไม่ใช่ข้าวผัดปู หมูกุ้ง แบบที่เห็นกันชินตา แต่เป็นการฉีกกฎข้าวผัด ใส่ไอเดียด้วยการนำอาหารรสชาติที่คุ้นเคย มาผัดกับข้าวจนได้รสชาติที่แปลกใหม่ เช่นข้าวผัดหมูสับปลาเค็มอาหารจานโปรดของเชฟ ข้าวผัดกะปิหมูสามชั้น ที่หอมกะปิลอยมาแต่ไกล เป็นเมนูที่เกิดจากความบังเอิญ แต่ได้สูตรเด็ดความอร่อยจานใหม่ หรือจะเป็นข้าวผัดหมูบะเต็ง หมูผัดซีอิ๊วหวานๆเค็มๆ ที่ทานกับข้าวต้ม ก็นำมาผัดกับข้าว ให้รสชาติที่กลมกล่อม หอมกลิ่นซีอิ๊วดำเคล้ากลิ่นกระทะ แปลกใหม่ไปกว่าเดิม
ข้าวผัดเนี่ย มันก็คือสิ่งที่ทุกคนคุ้นเคยอยู่แล้วแหละ ส่วนรสชาติของมันน่ะก็เป็นสิ่งที่ทุกคนคุ้นเคย แต่แค่ไม่เคยกินในรูปแบบข้าวผัด เราเคยกินข้าวกับหมูบะเต็ง แต่เราแทบจะไม่เคยกินข้าวผัดบะเต็งเลย อันนี้มันได้มาด้วยความบังเอิญ เพราะว่าผมซื้อข้าวมากินนี่นะครับก็เป็นหมูกะปิผัดสตออะไรเงี้ยของคนใต้เนาะ เรากินไม่หมดก็แช่ตู้เย็นไว้ ตอนเช้าขี้เกียจอุ่น เพราะว่าต้องอุ่นแยกกันระหว่างข้าวกับข้าว ก็เลยเทลงกระทะแล้วผัดรวมกันไปเลยแล้วกัน เราคิดง่ายๆ เราอยากขายอะไรเราก็ขายแต่สิ่งที่ตัวเองชอบก่อน ใช่
แต่สูตรความอร่อยไม่ได้มีเพียงแค่การนำข้าวมาผัดกับเครื่องปรุงเท่านั้น เพราะเชฟปาร์คพิถีพิถันกับการเลือกวัตถุดิบที่สดใหม่ เครื่องปรุงพริกน้ำปลาหรือเนื้อสัตว์ก็จะชั่งตวงมาอย่างดี เพื่อให้ข้าวผัดทุกห่อได้มาตรฐาน และที่เพิ่มความเก๋ไก๋ให้กับข้าวผัดของเชฟปาร์คคือการห่อด้วยใบตองตานี เพราะต้องการช่วยลดขยะพลาสติกที่เกิดจากธุรกิจอาหารเดลิเวอรี่ แถมยังมีผลพลอยได้คือทำให้ข้าวผัดหอมละมุนกลิ่นใบตอง แม้ว่าในอีกด้านจะเพิ่มความลำบากในการห่อ รวมทั้งต้องคำนวณความสุกของข้าวที่ผัด เพื่อให้ไปถึงมือลูกค้าแบบนุ่มพอดีพอดี ไม่แข็งหรือไม่เละจนเกินไป ซึ่งเชฟปาร์คมองว่าหากตั้งใจผลลัพธ์ย่อมออกมาดีแน่นอน
มันยากกว่าค่อนข้างเยอะครับผมพูดตามตรงเลยเพราะว่ามันเสียเวลาในการห่อ ต้องตัดใบตองเช็ดเอามาย่าง แต่ก็ มันก็ไม่ได้ยากเกินกว่าที่เราจะพยายามทำพอก่อนขายเราก็ต้องทดลองก่อน ห่อใบตองแล้ว ก่อนที่จะถึงมือลูกค้าทดลองวางไว้20นาทีในการขนส่งเป็นยังไงเราลองทิ้งไว้ข้ามคืนเป็นยังไงอะไรเงี้ย มันปรากฏว่าแบบ เหมือนมันมีกลิ่นใบตองด้วยที่แบบเป็นแบบก็เป็นโบนัสข้อเสียมันก็คือถ้าเราห่อใบตองอ่ะมันจะทำให้มันมีเหงื่อออกมานิดนึงพอมันระบายออกไปไม่ได้อ่ะมันจะกลับเข้ามาแล้วข้าวมันจะแฉะขึ้นประมาณ 15% จากการทดลองของผมนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะเราก็แก้ไขโดยการที่เราผัดข้าวทุกอย่างให้มันแห้งขึ้น ก็คือผัดคือร่วนเลยครับพอห่อใบตองอ่ะมันก็จะถึงลูกค้าแบบพอดีพอดีหมายถึงว่าไม่ได้ร่วนขนาดที่แบบข้าวผัดสไตล์จีนแล้วก็จะไม่ได้แฉะแบบเปียกเหงื่อขนาดนั้นแต่ข้อดีของมันก็คือมันเก็บความร้อนได้ดีมาก คือห่อ20นาทีอ่ะถ้าพี่กินเลยอ่ะมันก็ยังจะสามารถร้อนอยู่แบบกินได้อุ่นๆ
ในช่วงที่เกิดวิกฤตโควิด -19 มียอดการสั่งข้าวผัดจากร้านฟรายไดนิ่งวันละ 80-100 ห่อ ซึ่งเชฟปาร์คบอกว่าถือว่าเยอะมาก และทำให้ร้านยังขับเคลื่อนไปได้ พนักงานจำนวน 5 คนในร้านก็ยังมีงานทำ มีความสุขกับการทำอาหารอร่อยๆ คุณภาพดีให้กับลูกค้า นอกจากนี้ทางร้านยังจัดเมนูพิเศษสู้โควิด -19 ด้วยการลดราคาบางเมนูเหลือเพียง 75-80 บาท แต่ปริมาณข้าวและเนื้อสัตว์ยังล้นจาน เป็นการช่วยเหลือกันและกันในยามลำบาก ฟรายไดนิ่งเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ 10 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา คุณผู้ชมที่สนใจอยากจะลองชิมข้าวผัดห่อใบตองเดลิเวอรี่ที่ทุกเมนูฉีกกฎของข้าวผัดแบบเดิมๆ สามารถสั่งได้ทาง LINE ID @frydining หรือที่ Instagram frydining ค่ะ ณัฐวุฒิใจอุ่นถ่ายภาพ ณัฐการเลิศวุฒิโสพล รายงาน
ขอบคุณมากครับนี่ครับถือว่าเป็นตัวอย่างของผู้ประกอบการรุ่นใหม่ที่น่าสนใจมากครับผู้ชมพอนอกเหนือจากการปรับเปลี่ยน business model นะครับให้เหมาะสมกับในรูปแบบของการทำธุรกิจในยุคที่เจอปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด -19 แล้วเขายังคิดถึงเรื่องของปัญหาสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกันด้วยอันนี้น่าชื่นชมมากเลยนะครับเอาละครับช่วงนี้พักกันสักครู่ครับช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาติดตามคำแนะนำดีๆจากคุณหมอวิโรจน์ตระการวิจิตรครับซึ่งท่านก็เป็นผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์โรงพยาบาลนครธนท่านจะมีคำแนะนำดีๆนะครับว่าในช่วงเวลาแบบนี้เราจะมีเทคนิคในการออกกำลังกายกันอย่างไรเพื่อเป็นการรักษาสุขภาพของเราให้แข็งแรงแล้วก็รับมือกับโรคโควิดครับช่วงหน้ากลับมาครับ
สุขภาพท่องเที่ยวก็ที่นี่ที่เดียวมองโลกมองเรา ก็ที่นี่ที่เดียวมองโลกมองเรา
สนับสนุนโดย Chic Republic Home Fashion Store แห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทย
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของมองโลกมองเราครับคุณผู้ชมครับช่วงเวลาแบบนี้หลายท่านน่าจะ work from home นะครับหรือว่าอยู่ที่บ้านมากขึ้นนั่นเองนะฮะแต่ว่าหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะก่อนหน้านี้เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีมากๆแต่พออยู่ที่บ้านเราจะทำยังไงล่ะเราจะวิ่งอยู่ในบ้านไหม จริงๆแล้วมีเทคนิคด้วยนะครับวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมนั้นไปฟังคำแนะนำดีๆจากคุณหมอวิโรจน์ตระการวิจิตรครับซึ่งท่านนี้ต้องบอกว่าเป็นหมอนักวิ่งเลยสนใจเรื่องของสุขภาพแล้วก็จะมาถ่ายทอดเทคนิคดีๆวิ่งยังไงอยู่ในบ้านให้มีความสุขและสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยครับไปฟังพร้อมกันครับ
ครับสวัสดีครับผมนายแพทย์วิโรจน์ การวิจิตรนะฮะวันนี้ก็จะมาให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการออกกำลังกายครับถ้าใคร โชคดีมีเครื่อง วิ่งอยู่ในบ้านน่าจะลองเอามาใช้ดูนะครับแน่นอนครับก่อนที่เราจะมาวิ่งเนี่ยเราก็ต้องมีการ warm up ก่อน นะครับในคลิปก่อนเนี่ยผมได้พูดถึงเรื่องของการออกกำลังกายโดยการบริหารข้อต่อต่างๆแล้วนะครับพอเราบริหารข้อต่อต่างๆเสร็จแล้วเราก็จะลงมาวิ่ง ก่อนวิ่งทุกครั้งเนี่ยผมแนะนำให้ใช้การเดินเร็วก่อนเห็นไหมครับตอนนี้ผมใช้การเดินเร็วนะฮะ เพื่อที่จะทำให้ มันกลายเป็นการอุ่นเครื่องนะครับ สำหรับพอเดินเร็วเสร็จปั๊บเราก็จะเริ่มเพิ่มความเร็วเพิ่มมากขึ้นเพิ่มความเร็วเพิ่มมากขึ้นเพื่อจะเป็นการจ็อกช้าๆเบาๆ นะ เห็นไหมครับก็จะช้าๆนะครับช้าๆนี่สามารถที่จะพูดคุยสบายๆได้นะฮะ ไม่มีการเหนื่อยหอบ เหนื่อยนิดๆหน่อยๆนะฮะแต่สามารถพูดคุยได้อย่างผมเนี่ยคุยกับท่านผู้ชมเนี่ยผมสามารถคุยได้สบายๆเลย นะฮะเห็นไหมฮะก็จะช้าๆนะครับคนนี้พอวิ่งไปสักพักนึงแล้วเนี่ยครับเราก็รู้สึกว่าแม่มันไม่มันนะ ไม่อยากจะเอาให้เร็วมากขึ้นเราก็สามารถเพิ่มความเร็วขึ้นได้ครับ นี่ผมก็เพิ่ม speed ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมฮะตอนนี้มันก็เริ่มเหมือนวิ่งแล้ว นะครับเห็นไหมฮะ ลักษณะการวิ่งเนี่ย หน้าเนี่ยผมจะตรง ลำตัวผมจะตรง หัวไหล่ผมจะผ่อนคลายนะฮะมือจะ แกว่งไปข้างหน้าตามธรรมชาตินะครับ การยกเนี่ย ยกมาตั้งแต่สะโพกนะฮะ ไปที่ต้นขา นะครับ ฝ่าเท้าเนี่ย ก็วาง บริเวณตรง ด้านหน้ากับตรงกลางเท้าเท่านั้นครับ ถามว่าอัตราการเต้นหัวใจเนี่ยควรจะสักเท่าไหร่อันนี้แล้วแต่ครับนักกีฬา นะครับถ้าเราต้องการที่จะฝึก ให้ถึงระดับ หัวใจแข็งแรง ก็ต้องให้ถึง 80% ของอัตราการเต้นหัวใจสูงสุด โดยทั่วไปก็อยู่ประมาณขึ้นไปถึง140เช่นเดียวกันครับ ถ้าเราออกกำลังกายแบบวิ่งแบบหนักๆอย่างนี้นะฮะ เรื่องของสุขภาพดีเนี่ย อาจจะไม่ต้องเป็นต้องถึง150นาทีต่อสัปดาห์ก็ได้ อาจจะเหลือแค่ครึ่งหนึ่ง ก็คือ75นาทีต่อสัปดาห์ก็ได้แล้ว นั่นหมายความว่านักวิ่งเนี่ยนะครับ วิ่ง ครั้งละ30นาที นะฮะประมาณแค่3วันก็น่าจะพอแล้วครับ แต่ส่วนใหญ่แล้ว นักวิ่งทั่วๆไปเนี่ย เขาจะไม่พอแล้วครับ เพราะการวิ่งมันสนุกครับ เขาก็ชอบที่จะวิ่งบ่อยๆ เสร็จปั๊บพอเราวิ่งได้ เวลาเพียงพอนะครับ ก็ให้ช้าลง เพื่อจะเป็นการทำคูลดาวน์ครับ คูลดาวน์ที่ดีที่สุดก็คือการเดิน เห็นไหมฮะ เมื่อกี้นี้อัตราการเต้นของผมเนี่ย ขึ้นไปถึงสูงสุดได้ถึง150เลยฮะ เห็นไหมฮะ150เนี่ยผมยังคุยได้เลย ฮะ ตอนนี้ก็ค่อยลงแล้วนะครับ เหลือ144ในกรณีที่เราไม่มีนาฬิกา เราสามารถใช้เขาเรียกว่า talk test การวิ่งแล้วสามารถพูดคุยได้ ถ้าวิ่งแล้วสามารถพูดคุยได้ร้องเพลงได้อันนั้นก็ถือว่าเราอยู่ในเกณฑ์ที่สามารถที่จะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงได้เลยครับ แต่ถ้าเกิดสมมติเราอยากที่จะ ออกให้มันเพิ่มมากขึ้น เพื่อเพิ่มความฟิต เราอาจจะมีการเหนื่อย การพูดอาจจะขาดช่วงเป็นช่วงๆก็ได้อันนั้นก็ต้องแล้วแต่ การฝึกฝนของนักวิ่งนะครับ ครับท่านผู้ชมครับถึงแม้ว่าเราจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงดีอยู่แล้วนะครับแต่การที่เราจะสามารถที่จะต่อสู้กับไวรัสโควิด -19 ซึ่งมาเป็นกองทัพแบบนี้ได้สิ่งหนึ่งที่เราต้องทำคือการเพิ่มภูมิต้านทานให้กับเราเองนะครับการเพิ่มภูมิต้านทานให้กับพวกเราเนี่ย นอกจากกินอาหาร พักผ่อนนะครับออกกำลังกายเราก็ต้องมีเรื่องของการบริหารจิต การอยู่บ้านออกกำลังกายอย่างถูกต้องนะครับจะเป็นตัวสำคัญมากเลยในการที่จะเพิ่มภูมิต้านทานที่จะสามารถทำให้เราเนี่ย มีพลังมีกองทัพในการที่จะไปสู้กับเชื้อไวรัสโควิด -19 อันนี้ผมเชื่อแน่นะว่าพวกเราทุกคนสามารถทำได้แน่นอนครับ
ขอบคุณคุณหมอวิโรจน์ด้วยครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราหมดข้ออ้างใดๆแล้วนะครับอยู่ที่บ้านเราก็สามารถออกกำลังกายได้อยู่ที่ว่าเราจะเริ่มต้นเมื่อไหร่นะครับสิ่งที่ดีที่สุดคือเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เลยนะครับนำคำแนะนำดีๆจากคุณหมอไปใช้นะครับเท่านี้แหละฮะร่างกายของเราก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรงและนี่ก็คืออีกหนึ่งวิธีในการที่จะรับมือกับโรคโควิดนั่นเองนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้เวลาของรายการมองโลกมองเราหมดลงแล้วครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้เวลาเดิม 5:30 ถึง 6 โมงเช้าทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 กับผมอีกวันพจน์ธนาพมสุขและทีมงานนะครับคุณผู้ชมก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ผ่านช่องทางนี้ครับ Facebook มองโลกมองเราครับช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะฮะพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ